สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 เสนอ No Dust No Dust รู้สู้ฝุ่น โดยโครงการ Air for All ลดการเผาเพื่ออากาศสะอาด
สวัสดีครับ ก็ต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับในช่วงเวลานี้นะครับรู้สู้ฝุ่นนะฮะ No Dust No Dust นะครับเราพบกันในช่วงนี้ปรับเปลี่ยนภาษาเล็กน้อยนะฮะ <laughs> ก็จะมาพบกันกับผมธีรภาพแล้วก็คุณชาลินีนะครับรู้สู้ฝุ่นนะฮะตอนนี้เราก็ชื่อตอนว่าฤดูฝุ่นจบแต่ปัญหายังอยู่
ค่ะ
แน่
อืมเป็น
มช. ของเรานะฮะก็มีงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าเยอะแยะเลยรายการของเราเนี่ยก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับแล้วก็
ค่ะ
PM 2.5 ในหลากหลายแง่มุมมานำเสนอครับเพราะว่าเราก็รู้ดีกันว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของทุกๆคนในสังคมเลยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ในเมืองอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็จะเผชิญกับปัญหานี้นะครับดังนั้นการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับปัญหานี้อย่างจริงจังก็จะช่วยให้เราเนี่ยค้นพบวิธีการรับมือกับปัญหาได้อย่างเหมาะสมรวมไปถึงว่าสามารถ หาทางแก้ไขเพื่อให้อากาศที่เราหายใจเนี่ยปลอดภัยไร้ฝุ่นควันที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราทุกคนได้นั่นเองแหละนะครับ
คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าช่วงนี้บ้านเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วฝนตกก็แทบจะทุกวันเลยนะคะฝุ่นควัน
อืม
PM 2.5 อะไรก็ดูเหมือนจะไม่มีละทำไมเราถึงยังจะต้องพูดถึงและชวนคุยเรื่องของปัญหาหมอกควัน PM 2.5 กันอยู่อีกนะคะ
เออ
เปลี่ยนไปคุยเรื่องน้ำท่วมดีไหมหลายท่านอาจจะสงสัยอย่างนั้น
ช่วงนี้เหมือนหลายคนจับตาน้ำท่วมไงเออ
แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าแม้ช่วงเวลาที่ปัญหาฝุ่นควันไฟป่ามันส่งผลกระทบรุนแรงหรือที่เรียกกันว่าฤดูฝุ่นควันเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ปัญหาฝุ่นควันไฟป่า
อืม
PM 2.5 ยังไม่จบค่ะ
ครับ
ยังคงเป็นปัญหาที่วนเวียนกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราทุกคนในทุกๆปีใช้คำนี้
อืมอืม
นะคะทำให้ถึงจะไม่มีปัญหาฝุ่นควันไฟป่าในระยะนี้คุณภาพอากาศและค่า PM 2.5 ในช่วงนี้ค่อนข้างดีแต่ก็ยังมีหน่วยงานและผู้คน หลายๆหน่วยงานหลายๆฝ่ายเนี่ยนะคะทำงานเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างต่อเนื่องถือเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือปัญหาที่จะกลับมาอีกในปีต่อๆไปนะคะรวมทั้งพยายามค้นหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้ฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ยเป็นปัญหาซ้ำซากที่คนในสังคมต้องทนอยู่แบบนี้นะคะโดยที่ยังไม่มีทางออกอย่างยั่งยืน
อ่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็ต้องทนอยู่กับปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราก็ถือว่าเป็นการพบกันอย่างเป็นทางการนะฮะครั้งแรกกับรู้สู้ฝุ่น No Dust No Dust นะฮะก็รายการนี้จะมาพบกันกับคุณผู้ฟังในทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 10 โมง ครึ่งไปจนถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 นะฮะแล้วก็ทางแฟนเพจ FM100 เสียงสื่อสารมวลชนนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ารายการนี้อาจจะไม่ได้มาเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ถ้ามีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาฝุ่นหมอกควันไฟป่า PM 2.5 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมาพบกันในทุกๆวันพุธก็แล้วกันหลังจากรายการร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่แน่หรือว่าไปติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนี้ผ่านทางแฟนเพจ FM100 เสียงสื่อสารมวลชนที่เราก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับว่ารายการนี้จะมาพบกับคุณผู้ฟังในสัปดาห์ไหนหรือสัปดาห์ไหนจะมีใครที่เป็นแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาของฝุ่นควันหมอกควันไฟป่านี้บ้างนะครับ
สำหรับตอนแรกนะคะของรู้สู้ฝุ่นของเรา เป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาสนทนากันในวันนี้นะคะโครงการที่น่าสนใจโครงการนี้ค่ะโครงการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 ที่กำลังพูดถึงคือโครงการ Air for All ลดการเผาเพื่ออากาศสะอาดที่มีการจัดการเปิดตัวโครงการไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมปีนี้แหละนะคะที่ผ่านมา
ครับ
งานในวันนั้นนะคะต้องเล่าถึง เรื่องของการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการก่อน
ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะฮะ
21 มีนาคมที่ผ่านมาเนี้ยนะคะภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวโครงการการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะการเสวนาเรื่องของการดำเนินโครงการต่างๆของนักวิชาการเพื่อจะหาแนวทางในการบรรเทาและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 แต่สิ่งที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแผนงานวิจัยที่เป็นที่มาของการจัดงาน นั่นก็คือแผนงานวิจัยที่มีชื่อว่าการลดไฟในป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะคะนโยบายและการสื่อสารเชิงรุกค่ะ
ครับก็เหมือนที่ทุกท่านได้เห็นบนหน้าจอนะฮะ เป็นโปสเตอร์ของงานมีหลายท่านที่มาร่วมงานนะฮะแล้วก็ เห็นแผนชื่อแผนยาวๆแบบนี้นะครับคงมีคนสงสัยว่าเอ๊ะแผนงานวิจัยนี้เขาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็ต้องขอเล่าถึงเบื้องหลังของแผนงานนี้ก่อนนะฮะว่าอันนี้เป็นแผนงานที่เกิดขึ้น จากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรากับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.
ค่ะ
ที่ให้ทุนสนับสนุน วิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะครับรวมไปถึงการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะฮะระหว่างหน่วยงานแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเพื่อพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมงานวิจัยอย่างเป็นรูปธรรมและก็นำไปสู่การขับเคลื่อนในการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งของประเทศเลย
ค่ะ
นี่แล้วก็ยังเป็นปัญหาที่คุณผู้ฟังก็คงจะทราบดีแล้วล่ะนะฮะว่ามันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งต่อสุขภาพ ของทุกคนคุณภาพชีวิตของประชาชน ภาคเหนือเนี่ยโอ้โหมาต่อเนื่องยาวนานนะแล้วก็แน่นอนว่ารวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะจากที่ได้ติดตามการเปิดตัวโครงการและการแถลงข่าวไปนะคะดูเหมือนกับว่าแผนงานนี้เป็นแผนงานที่เรียกว่าใหญ่มากๆเลยนะคะคุณธีรภาพเพราะมีทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากมายหลายท่านเลยนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้ค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับก็อย่างที่บอกว่า บนหน้าจอของเราจะมีภาพของหลายๆท่านมีรายละเอียดของวิทยากรที่มาร่วมพูดคุยกันก็คือในงานเปิดตัวโครงการเนี่ยจะมีการนำเสนอข้อมูลนะครับว่าแผนงานวิจัยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ งานวิจัยงานเดียวแต่ยังมีโครงการย่อยหลายโครงการที่รวมกันอยู่ในแผนวิจัยนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังมีการแบ่งกลุ่มของโครงการด้วยเพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของงานวิจัยนะฮะ
ค่ะ ที่บอกว่างานวิจัยมีการแบ่งโครงการออกเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยนะคะส่วนนี้คงต้องให้คุณธีรภาพเล่าต่อเลยนะคะว่า เขาแบ่งกลุ่มกันอย่างไรและกลุ่มที่ว่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ที่บอกว่ามีการแบ่งกลุ่มก็จะให้ลองสังเกตดูที่ชื่อว่าการลดไฟในป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นโยบายและการสื่อสารเชิงรุก
ค่ะ
ของงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับอธิบายง่ายๆก็คือว่าแผนงานนี้ก็จะประกอบไปด้วยเป้าหมายสำคัญ3อย่างด้วยกัน
ค่ะ
ได้แก่การพยายามลดการเกิดไฟในป่า การเชื่อมโยงข้อมูลในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหมอกควันไฟป่าและ PM 2.5 แล้วก็การสื่อสารเรื่องปัญหานี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมเอง
ค่ะ
สำหรับแผนงานวิจัยนี้เขาก็จะใช้คำว่ามิติครับมาแยกแต่ละเป้าหมายเพื่อให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือ ใช้คำอย่างเป็นทางการกล่าวว่าแผนงานวิจัยการลดไฟในป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นโยบายการสื่อสารเชิงรุกประกอบด้วย3มิติด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่ง3มิติที่ว่านี้ก็ได้แก่ 1. มิติการลดไฟในภาคป่าไม้นะครับ 2 มิติการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจแก้ปัญหาซึ่งในส่วนนี้คำที่เขาใช้กันบ่อยๆเลย และก็อยากให้คุณผู้ฟังคุ้นเคยคำคือคำว่า Big Data นั่นเอง
ค่ะ
แล้ว 3 ครับในมิตินโยบายและการสื่อสารเชิงรุกก็จะมีอยู่3มิติด้วยกันนะครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าแผนงานวิจัยนี้ประกอบไปด้วยโครงการต่างๆ ซึ่งก็หมายความว่าจะต้องมีมากกว่าหนึ่งโครงการแน่นอน แสดงว่าโครงการเหล่านี้ก็จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในมิติต่างๆ ที่ตรงกับแผนงานของแต่ละโครงการใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณชัยลินีตั้งข้อสังเกตเลยว่าในแผนงานเนี่ยการลดไฟในป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นโยบายและการสื่อสารเชิงรุกอันนี้ต้องเน้นชื่อแผนงานใหญ่ไว้นะฮะ
ค่ะ
เขาก็จะมีอีก7โครงการย่อยที่อยู่ในแผนงานนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าในแต่ละมิติมีโครงการอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เราบอกว่ามี3มิติ
อ่า
3มิติกับ7โครงการย่อย แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อให้คุณชาลินีเล่าต่อว่าแต่ละโครงการเขาทำอะไรนะฮะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่มิติที่1ก็คือการลดไฟในภาคป่าไม้ในมิตินี้เขาก็จะมีโครงการย่อยทั้งหมด3โครงการนะครับอันนี้ ตัวหนังสือบนหน้าจออาจจะเล็กนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง3โครงการเนี่ยโครงการย่อยที่1ก็คือการศึกษาพัฒนาอากาศยานไร้คนขับเขาเรียกว่า UAV
ค่ะ
นะแล้วก็ระบบลาดตระเวนชี้เป้าด้วยปัญญาประดิษฐ์เพื่อไปตรวจจับไฟป่าด้วยข้อมูลภาพจากระบบอากาศยานไร้คนขับพื้นที่การศึกษาอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่นี่คือโครงการย่อยที่1นะครับ
ค่ะ
โครงการย่อยที่2คือการศึกษา สาเหตุต้นต่อปัญหาหมอกควันไฟป่าแบบมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและกระบวนการจัดการความขัดแย้งด้วยพหุศาสตร์วิชาการและยุติธรรมชุมชน โครงการย่อยที่3ครับการประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เพื่อพัฒนารูปแบบและเกณฑ์การจ่ายตอบแทนคุณระบบนิเวศป่าไม้เพื่อป้องกันและลดไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยฟังชื่ออาจจะงงๆเดี๋ยวคุณชลินีจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง
เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะคะ
นะครับแล้วต่อด้วยมิติที่2ครับการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นะฮะเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจแก้ปัญหาก็จะมี2โครงการย่อยได้แก่โครงการย่อยที่4การเสริมสร้างศักยภาพระบบไฟดีเพื่อยกระดับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล และโครงการย่อยที่ 5 การพัฒนาระบบการจัดการบัญชีการระบายมลพิษทางอากาศของประเทศไทย อันนี้คือส่วนของมิติที่ 2 ส่วนมิติที่
ค่ะ
3 ต่อกันเลยนะฮะก็คือนโยบายและการสื่อสารเชิงรุก มีโครงการย่อย 2 โครงการนะครับ ได้แก่ โครงการย่อยที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาแผนแก้ไขและรับมือปัญหา PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็โครงการย่อยที่ 7 ก็คือโครงการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายการสื่อสารภาคประชาชน เพื่อพัฒนาการจัดการปัญหา PM 2.5 ในพื้นที่ในระดับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้คือ 3 มิติกับ 7 โครงการย่อยที่อยู่ในแผนงานวิจัยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ผมได้บอกเล่าชื่อของโครงการย่อยไปทั้งหมดแล้วเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวจะสลับให้คุณชาลินีมาเล่ากันบ้างนะครับว่าแต่ละโครงการเนี่ยเกี่ยวกับอะไร ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าในครั้งนี้เราจะนำเสนอรายละเอียดของแต่ละโครงการอย่างคร่าวๆนะฮะเพราะว่าในรายการครั้งต่อๆไป เราจะมีผู้รับผิดชอบของแต่ละโครงการเนี่ยมานั่งพูดคุยกับเรา
ค่ะ
พอถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันให้มากขึ้นว่าแต่ละโครงการเขาทำอะไรกันไปบ้าง เป้าหมายของโครงการแต่ละโครงการคืออะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะเรามาเริ่มกันที่โครงการแรกกันเลยนะคะการศึกษาพัฒนาอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV และระบบลาดตระเวนชี้เป้าด้วยปัญญาประดิษฐ์เพื่อการตรวจจับไฟป่าด้วยข้อมูลภาพจากระบบอากาศยานไร้คนขับพื้นที่การศึกษาอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่นะคะโครงการนี้เล่าให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะก็คือการนำเอาปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า AI เนี่ยมาช่วยในการทำงานของอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV ในการตรวจการเฝ้าระวังและชี้เป้าจุดที่เกิดไฟป่านั่นเอง
อืม
นะคะโครงการแรก
ครับ
โครงการที่ 2 การศึกษาสาเหตุต้นตอปัญหาหมอกควันไฟป่าแบบมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้เสีย และกระบวนการจัดการความขัดแย้งด้วยพหุศาสตร์วิชาการและยุติธรรมชุมชนเป็นการค้นหาวิธีการที่จะช่วยให้ชุมชนที่อยู่ใกล้ป่าหรือว่าอยู่ในป่าสามารถนำไปใช้ในการลด จุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตนะคะ
โอ้อันนี้สำคัญนะจุดความร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะในพื้นที่ที่ มีการเผาไหม้หรือว่า burn scar
อืม
ในแต่ละที่
ครับ
นะคะส่วนโครงการที่ 3 การประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เพื่อพัฒนารูปแบบและเกณฑ์การจ่ายตอบแทนคุณระบบนิเวศป่าไม้เพื่อป้องกันและลดไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยก็เป็นการหารูปแบบการแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างชุมชนในพื้นที่กับภาครัฐและเอกชนผ่านการจ่ายค่าตอบแทนที่กำหนดร่วมกันซึ่งทั้ง3โครงการนี้จะเห็นได้ชัดนะคะว่ามุ่งเน้นไปที่เรื่องของการลดการเกิดไฟตามมิติของการวิจัยที่คุณธีรภาพได้เล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะ
คือฟังแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเอา UAV หรือเราเรียกง่ายๆว่าโดรนนี่แหละนะฮะ
ค่ะ
มาช่วยงานในการเฝ้าระวังการเกิดไฟป่าหรือว่าอย่างการให้ค่าตอบแทนนะที่จะน่าจะช่วยสนับสนุนการทำงานของชุมชนในการเฝ้าระวังไฟแล้วก็ตอบโจทย์คนที่สนใจปัญหาแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในส่วนนี้ด้วย
ค่ะ
เรามาต่อกันที่2โครงการที่อยู่ในมิติที่2นะครับการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจแก้ปัญหาครับ
ค่ะในมิตินี้จะมีอยู่2โครงการนะคะก็คือโครงการที่4การเสริมสร้างศักยภาพระบบไฟดีเพื่อยกระดับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวลนะคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังผู้ชมหลายๆท่านนะคะน่าจะเคยได้ยินชื่อไฟดีกันมาบ้างแล้วนะคะ
อ่า เออ
อธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เคยทราบข้อมูลของไฟดีไฟดีก็คือระบบที่ถูกนำมาใช้ในการจัดการและการอนุมัติการเผาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็คือถ้าจะมีการทำการชิงเผาหรือขออนุญาตเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ก็ต้องมายื่นคำร้องขออนุญาตพร้อมทั้งระบุข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันนี้แอปไฟดีนะคะ
อ่า
ซึ่งโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการพัฒนาให้ไฟดีมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่า
ส่วนโครงการ ย่อยโครงการที่5นะคะการพัฒนาระบบจัดการบัญชีและระบายมลพิษทางอากาศของประเทศไทยในส่วนนี้จะมีการ เล่าของเรื่องของการอ่านข้อมูลเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ PM 2.5 เพื่อให้รู้ที่มาของสิ่งเหล่านี้ว่ามันมาจากแหล่งใดบ้าง
อืม
นะคะ ที่เคยเถียงกันว่า PM 2.5 มาจากการเผาป่านะคะ มาจากการเผาในภาคการเกษตรหรือมาจากโรงงานจากไอเสีย ของรถในเขตเมืองนะคะครั้งนี้เนี่ยตรงนี้จะมาช่วยให้เกิดความชัดเจนว่าแหล่งไหนที่ก่อให้เกิดมลพิษมากที่สุดนั่นเองค่ะ
อ่า อ่าก็เป็นการทำบัญชีขึ้นมาเลยนะฮะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีนี้มาถึงโครงการในมิติสุดท้ายครับมิติที่3 นโยบายและการสื่อสารเชิงรุกอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับมิตินี้นะคะจะมีอยู่โครงการคือโครงการที่6การวิจัยเพื่อพัฒนาแผนแก้ไขและรับมือปัญหา PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้จะเกี่ยวข้องการทำให้ประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 และการนำไปใช้รับมือหรือกำหนดนโยบายเกี่ยวกับปัญหานี้
อืม
ส่วนโครงการที่7ค่ะโครงการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายสื่อสารภาคประชาชนเพื่อพัฒนาการจัดการปัญหา PM 2.5 ในระดับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างยั่งยืนลักษณะก็เป็นไปตามชื่อโครงการเลยนะคะคือเน้นไปที่เรื่องของการสื่อสารให้ทุกๆฝ่ายสามารถติดตามสถานการณ์สามารถคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นและสามารถรับมือกับปัญหาการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีด้วยข้อมูลข่าวสารต่างๆนั่นเองค่ะ
อ่า อืมอันนี้คือ3มิติกับ7โครงการที่อยู่ในทั้ง3มิตินะฮะเราก็แบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับที่คุณชลินีเล่าไปเนี่ย ก็เป็นแค่รายละเอียดเบื้องต้นเท่านั้นเองในโครงการย่อยทั้งหมดที่อยู่ในแผนงานวิจัย ในโอกาสต่อๆไปเราคงจะได้มาติดตามกันต่อนะฮะว่าแต่ละโครงการเนี่ยมีการดำเนินการในเรื่องไหนบ้างและผลที่ได้เนี่ยออกมาอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าทราบว่าตอนนี้ก็ยังมีหลายโครงการที่ยังดำเนินการอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับแผนงานวิจัยรวมถึงโครงการย่อยต่างๆที่อยู่ในแผนงานแล้วนะคะนี่น่าจะเป็น บทบาทที่น่าสนใจมากๆเลยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในการที่นักวิชาการและทีมงานของสถาบันจะได้นำเอาความรู้ความสามารถที่มีเนี่ยเข้ามาช่วยหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและ PM 2.5 นะคะคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าผลที่ได้จากการดำเนินงานจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ ความคาดหวังของผลที่จะได้รับของโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้สิ้นสุดแค่ตอนที่งานวิจัยหรือว่าโครงการมันจบลงไปเท่านั้น
ครับ
แต่มันจะถูกนำไปใช้ต่อในรูปแบบหรือวิธีการใหม่ๆที่จะช่วยให้เราทุกคนเนี่ยไม่ต้องวนเวียนอยู่กับปัญหานี้ทุกปีตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
คือโครงการ แผนงานชื่อยาวๆแบบนี้นะฮะเราอาจจะมีบางครั้งที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นแผนงาน
ค่ะ
Air for All เพื่อความ เข้าใจง่ายๆแล้วก็สะดวกในการเรียกชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้สร้างความเข้าใจกับคุณผู้ฟังทุกท่านซึ่งทาง Air for All เนี่ยเขาก็ได้จัดงานอย่างที่บอกว่า 21 มีนาคมเปิดตัวโครงการ
เปิดตัว
เปิดตัวแผนงานไปแล้ว
ค่ะ
มีการจัดการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชน เชิญชวนผู้ที่ทำงานวิจัยมาเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่น่าสนใจมากๆเลยก็หวังว่า
ค่ะ
จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันที่เราเผชิญมาผมและคุณชาลินีได้มีโอกาสไปร่วม
ค่ะ
การเปิดตัวโครงการด้วย
ค่ะ
นะฮะน่าสนใจอย่างเรื่องของการใช้ Big Data เข้ามา รวบรวมประมวลผลข้อมูลอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันจะเป็นข้อมูลในเชิงสถิติที่เราปฏิเสธไม่ได้เลย
ค่ะ
ว่าโอ้โหมันออกมาแบบนี้แล้ว ต่อไปในปีต่อๆไปเราก็จะสามารถนำข้อมูลเชิงสถิติเนี่ยไปพยากรณ์ได้นะ
อืม
และในปีต่อไปอาจจะมี ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นหรือน้อยลงจะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่การสื่อสารคุณชาลินี
เราสองคนในฐานะสื่อมวลชนนะคะมีโอกาสเป็นตัวแทนขึ้นไปร่วมเสวนาบนเวทีย่อยนะคะในวันเปิดตัวโครงการด้วยว่าในฐานะสื่อมวลชนแล้วเนี่ยเรามองเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
กับการแก้ไขปัญหาหมอกควัน PM 2.5 อย่างไร หลายปีที่เราประชาสัมพันธ์กันมาตลอดนะคะ
แล้วก็พูดกันอยู่ตลอดเนี่ย
งดเผาห้ามเผาหรือจัดการการเผาก็ตาม
ครับ
นะคะเหตุใดมันยัง ไม่ประสบความสำเร็จอย่าง 100% มันยังคงมีการความเข้าใจผิดต่างๆในแง่ของการสื่อสารกันอยู่
หรือมีข้อบกพร่องหรือจุดที่มันหายไปตรงไหน ในการสื่อสารให้ไปถึงกับ พี่น้องประชาชนจริงๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมาจากหลายแหล่งต้องยอมรับเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
และจริงๆแล้วเรื่องของปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ยนะคะ คือ ในคนแต่ละช่วงแต่ละระดับเนี่ย ปัญหามันก็จะไม่เหมือนกัน
อ่า
ปัญหาจะต่างกันเช่นปัญหาฝุ่นควัน
ครับ
PM 2.5 ของคนในเมืองปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ของคนที่อยู่ชานเมืองนอกเมืองหรือคนที่อยู่ใกล้เขตป่า
หรือแม้แต่คนที่ทำการเกษตร
ค่ะ
หาของป่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน
มุมมองกับปัญหาเหล่านี้มันจะต่างกัน
เออ
เราจะสื่อสารอย่างไรให้คนในทุกช่วงในทุกระดับเนี่ย เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน
อ่า
แล้วหาแนวทางในการร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับก็เป็นแผนงานที่ ตั้งใจนะฮะจะทำให้ปัญหาเรื่องของฝุ่นควันเรื่องของไฟป่านะฮะได้หมดไปแล้วเราก็จะได้มีอากาศสะอาดเพื่อให้ทุกคนได้หายใจเข้าไป
ค่ะวันนี้ภาพรวมโครงการใหญ่ๆออกมากลางมาเป็นร่มใหญ่นะคะแล้วก็ออกมาเป็นโครงการย่อยอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆก่อนนะคะส่วนในครั้งต่อไปของรู้สู้ฝุ่น
อ่า ครับ อืม
No Dust No Dust เนี่ยจะมีอะไรให้ทุกท่านได้ติดตาม
ครับ
นะคะต้องติดตามไปรายสัปดาห์เลยนะคะทุกวันพุธนะคะที่เราจะ
เพราะว่า ทุกวันพุธ 10:30 น.นะฮะจนถึง 11 โมงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาเจอกันทุกพุธนะเดี๋ยวจะต้องติดตามกันนะครับแล้วเราจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับผ่านทางแฟนเพจของเรานะครับ FM100 เสียงสื่อสารมวลชนนะครับว่าเอ๊ะพุธนี้รู้สู้ฝุ่นจะมีใครมาร่วมรายการแล้วก็จะมีประเด็นอะไรมานำเสนอกันบ้างติดตามกันได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในครั้งแรกนะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็น EP แรกกันแล้วกัน
ค่ะ
ของรายการรู้สู้ฝุ่นของเรานะฮะแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่น PM 2.5 มาเสนอต่อคุณผู้ฟังอีกแน่นอนนะฮะรอติดตามกันได้ในช่วงเวลาของรายการของเราในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมธีรภาพเป่งจันทร์และก็คุณชลินีธรรมโมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับรายการรู้สู้ฝุ่นในครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 เสนอ No Dust No Dust รู้สู้ฝุ่น โดยโครงการ Air for All ลดการเผาเพื่ออากาศสะอาด